นี่ค่ะทุกคนนี่เป็นหินโยกังบาสมาโตะนะคะเป็นหินสำหรับ
จังหวัดเขาชื่อจังหวัดหนองบัว แต่มา เรียกกันว่า
เป็น พอแปลเป็นไทยมันเป็นเหมือนเป็นหินลาวานะทุกคนใช้เวลาแทนผ้าเช็ดเท้า
หนองบัวหนองบัวก็เลยไม่ ก็เลยไม่ได้จำชื่อจริง
ใช้เวลาเราอาบน้ำเสร็จอย่างเงี้ย เราก็จะใช้หินนี้เหยียบแทนผ้าผ้าเช็ดเท้านะคะทุกคน แล้วมันก็จะซับน้ำได้ดีมาก ให้เปาๆทดเตะเอายังไง เดี๋ยวนี่ค่ะいくらですかこれは
せんにひゃくえん
ที่จริงคำว่านคร
เซงนี่เยนหนึ่งเซงสองร้อยเยน
かな。ちょっとかな。
คือวาดรูปเมืองใหญ่ๆมันก็คือนครแล้วใช่ไหม
นะคะ ก็ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าบาทค่ะทุกคน
คำว่านครก็แปลว่าเมืองใหญ่
あ、硬い。
เข้าใจ
เงินล้าน
เอาเหลือป้าบอยไปด่าเลย
อืม
เย็นเย็นภาษีประชาชน
อาซา โอเคどうできますか
จังหวัดพังงา
ไม่ใช่
จังหวัดดาใบงา
ไอ้คำสุดท้ายไม่รู้นะ อี ดี เนี่ย
ร้อยเอ็ด
ว้าว
ร้อยเอ็ด
อู้
มันไม่เอาแบงค์ร้อยไงมันเอาแบงค์
นั่นหน่อยอีโร เป็นหินลาวานะทุกคน โอ้โห สีขาวด้วย
真っ白だね。
โอ้すごい綺麗でも早汚いじゃないの
知らない。
ทุกคนได้มาเป็นแผ่นสีขาวนะ โอ้ยจะกล้าใช้ไหมนี่กลัวมันจะสกปรกเร็ว นี่คือว่าป้าป้าอาชิกะอาราเตะ
え
อาราเตะอาโตโกโกยาเตมิมัส เดี๋ยวทุกคนลองดูนะ ลองดูว่าถ้าสมมติเราล้างเท้าเสร็จแล้วเอามาเหยียบ แล้วจะเป็นยังไง มันจะซับน้ำดีไหม ขนาด ห้าสิบห้าเซนนะคะ
汚ねえからあれじゃねえの。足移さないでいいから。
อ่ะโอเค
ไม่มี
ชูไอ
มุกดาหารลูกมันเป็นไข่มุก
อ๋อ แล้วมันก็จะซึมหายน้ำมันก็จะซึมหายไปเลยนะทุกคน
もうちょっと抜いた方がいい。
นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหินลาวานะคะทุกคน ซับน้ำได้ดีมาก
ปราจีนบุรี
ป่าจี
ว้าว ว้าว โอ้ทุกคน อ่ะ แทนผ้าเช็ดเท้าได้ดีเลยนะคะทุกคนแต่อุ้ยจะกล้าใช้เหรอดูกลัวมันดำเมื่อไกลนำไม
溶岩マット。
โย
溶岩バスマットか。
โยกัง
溶岩バスマット。
โยกังบาสมาโตะนี่นะคะทุกคน เป็นที่เช็ดเท้าค่ะ เป็นหินเช็ดเท้านะคะทุกคน ซับน้ำได้ดีมาก